เหตุใดต้องเกรงใจนางด้วยกันเมื่อเหลียงฉือเอ้อได้ยินดังนั้นก็โมโหขึ้นมาทันใดเด็กนั่นใหญ่โตมาจากที่ใดแม้ว่านางจะเป็นเซียงจวินที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งด้วยพระองค์เองทว่านางก็เป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งที่นิสัยไม่ดีทั้งยังแข็งกระด้างไม่น่ารักเลยสักนิด นี่เป็นคราแรกที่เซียวป๋อรู้สึกสงสัยในสายตาของเหลียงฉือเอ้อก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าฉือเอ้อเหยียมีไหวพริบดีไม่น้อยเหตุใดบัดนี้ถึงได้โง่งมเช่นนี้เล่า ใช่ว่าเขาไม่อยากเอ่ยออกไปให้กระจ่างทว่าเรื่องที่ท่านอ๋องยังไม่ได้เปิดเผยออกไปนั้นบ่าวอย่างเขาก็ไม่อาจปากมากได้แม้จะเป็นคนสนิทของท่านอ๋องก็ไม่สามารถเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาได้เรื่องทั้งหมดสามารถรับรู้ได้ทว่าเอ่ยออกไปไม่ได้ เขาทราบดีว่าเหตุใดท่านอ๋องถึงยังไม่เปิดเผยเรื่องนี้ออกไปเป็นเพราะหลินเซียงจวินอายุยังน้อยมีชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยและอาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่เขาไม่ทราบที่ท่านอ๋องไม่เปิดเผยในตอนนี้ก็เพราะท่านอ๋องต้องการปกป้องหลินเซียงจวินไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง บรรดาบ่าวรับใช้ภายในจวนต่างก็มองเรื่องนี้ออกเป็นอย่างดีแต่ละคนต่างก็หาวิธีไปเอาอกเอาใจหลินเซียงจวินทั้งทางตรงและทางอ้อมแต่ผู้ใดจะทราบว่าเหลียงฉือเอ้อจะตาบอดถึงเพียงนี้ก่อนหน้านี้เป็นเพราะเขาไม่รู้กาลเทศะตอนที่สนทนากับหลินเซียงจวิน ดังนั้นจึงถูกลงโทษโดยถูกส่งตัวไปสืบคดีที่หูโจวบัดนี้เพิ่งจะกลับมาก็ยังไปแย่งอาหารที่หลินเซียงจวินตั้งใจส่งมาให้ท่านอ๋องโดยเฉพาะอีกถึงกับกล้าแย่งอาหารจากปากเสือช่างไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอย่างแท้จริง เซียวป๋อทนไม่ไหวจนต้องส่ายศีรษะไปบนจากนั้นก็ถือช้อนกลับเข้าในประตูใหญ่ทั้งยังสั่งการบ่าวรับใช้ให้ไพร่เอาไว้ให้ดีอย่าให้เหลียงฉือเอ้อบุกเข้ามาทำให้ท่านอ๋องโมโหอีก ประตูใหญ่ของจวนอ๋องถูกปิดลงเสียงดัง เหลียงฉือเอ้อมีความน้อยใจอยู่เต็มอกเขากลับไปยังจวนของตนด้วยใบหน้าเศร้าหมองเมื่อฮูหยินของเขาชีซื่อทราบข่าวว่าเขากลับมาแล้วจึงออกมาต้อนรับอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นภรรยาของตนเหลียงฉือเอ้อจึงไม่มีเวลามาน้อยใจอีกเขารีบเอ่ยออกมาว่าเหตุใดเจ้าถึงวิ่งมาเช่นนี้บัดนี้เจ้าตั้งครรภ์อยู่นะ เมื่อชีซื่อเห็นว่าสามีของตนมีสภาพไม่ต่างอันใดกับผู้ประสบภัยก็รู้สึกปวดใจจนน้ำตาไหลพรากท่านอ๋องช่างใจร้ายยิ่งนักเขาทรมานท่านจนแทบไม่ต่างอันใดกับผู้ประสบภัยแล้ว เหลียงฉือเอ้อรีบเอ่ยอย่างไม่พอใจว่าเจ้าเป็นสตรีจะไปรู้อันใดงานนี้ไม่ง่ายหากท่านอ๋องมอบหมายให้ผู้อื่นไปจัดการจะสามารถวางใจได้อย่างไรหากข้าสามารถทำงานครานี้ได้ดีก็จะได้มีหน้ามีตาในสายพระเนตรของฮ่องเต้ไปด้วย ชีซื่อมาจากตระกูลใหญ่มีหรือที่นางจะไม่เข้าใจเหตุผลเหล่านี้ทว่าสตรีที่ตั้งครรภ์มักจะมีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว เมื่อครู่นางเพิ่งต่อว่าเซียวจิ่งเฉินใจร้ายทว่าบัดนี้กลับรีบปาดน้ำตาแล้วเอ่ยถามว่าเช่นนั้นการทำงานของท่านพี่ในครานี้เป็นอย่างไรบ้างเหตุใดข้าถึงรู้สึกว่าท่านพี่อารมณ์ไม่ค่อยดี เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้เหลียงฉือเอ้อจึงทำหน้าเศร้าหมองอีกครา ชีซื่อเป็นสตรีที่อ่อนโยนมีคุณธรรมและชาญฉลาดเมื่อเห็นสามีของตนกลัดกลุ้มใจเช่นนี้จึงรีบไล่บรรดาสาวใช้ออกไปเตรียมอาหารและน้ำร้อน ส่วนตนเองเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนว่าท่านพี่ท่านพบกับเรื่องกังวลใจอันใดมากัน เมื่อเหลียงฉือเอ้อเห็นว่าสาวใช้ออกไปจนหมดแล้วเขาจึงเอ่ยออกมาว่าเหมือนข้าจะล่วงเกินท่านอ๋องอย่างร้ายแรงเข้าแล้วท่านอ๋องสั่งให้คนโยนข้าออกมานอกจวนแต่ข้าคิดไม่ออกว่าตนเองทำอันใดผิดกันแน่ข้าเพียงแค่กินโจ๊กทะเลของเขาเท่านั้นและท่านอ๋องก็ไม่น่าจะใจแคบถึงเพียงนั้น